สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ พี่ป้าน้าอาทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vvip นะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบนะครับเราค่อยตามเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับก็ ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ว่าถ้าเกิดแนวทางไม่เข้าเนาะก็ว่าจะหยุดลงนะครับพี่ๆแต่ว่า แต่ว่านะครับมีพี่ๆสมาชิกเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาขอว่าอยากให้แอดลงแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ว่าแนวทางจะหลุดหรือว่าอะไรอยากให้แอดลงเหมือนเดิมนะครับพี่ๆก็เอาเป็นว่าเนาะ ถ้างั้นน้องแอดก็จะลงเหมือนเดิมนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะเพราะว่า เพราะว่านะครับผมจะชี้แจงแบบนี้ว่า พี่ๆบางท่านนะครับอาจจะ อาจจะเอาตัวเลขนะครับตัวเลขหรือว่าในตัวเน้นตัวเจาะผมเนี่ย มาเสี่ยงเสี่ยงโชคสลับกันเนาะก็เหมือนลาวสตาร์เอามาเสี่ยงรอบนี้รอบนี้เอามาเสี่ยงรอบนี้จะประมาณนี้นะครับเนาะที่ที่ผม ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆสมาชิกเนาะที่พูดมาเนาะก็คือว่าอยากให้น้องแอดลงแนวทางนะครับก็เดี๋ยวพี่ๆสมาชิกจะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคเองนะครับก็เอาเป็นว่าตามนั้นนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ชอบนะครับก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับท่านใดที่ไม่ชอบนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์เนี่ยผมให้ศูนย์กับหกเนาะผลที่ออกเจ็ด แปด สอง สี่ แปดนะครับของเราไม่มานะครับพี่ๆส่วนลาวสตาร์ vvip นะครับให้แปดกับสี่ผลที่ออกหก สาม สี่ ห้า สองนะครับผม ของเราสาม สี่ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดรูดที่สี่เข้าไปที่สาม สี่เนาะมาแค่สายรูด นะครับก็อยากจะบอกว่า เลขแปดเนาะสี่ แปดนะครับก็มานี่เลยนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับพี่ๆเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันที่ห้ากันเลยนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับขอฝาก นะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดเนาะที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือกำลัง มองหาบ้านเสี่ยงโชคอยู่เนาะก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับนะครับผมหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ อืมอยาก อยากให้มาจังอยากให้มาแบบเต็มๆเนาะอยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคกันนะครับผมก็ แต่ก็พยายามคิดคำนวณสูตรนะครับแต่ก็ยังไม่มานะครับพี่ๆวันนั้นมาหนึ่งรอบเนาะแล้วก็หายไปนะครับสำหรับลาวสตาร์ เจ็ดสองนะครับพี่ๆเจ็ดสี่ เจ็ดแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ เมื่อวานนี้ออก ออก แปดสองเนาะวันนี้อาจจะเจ็ดสองก็ได้นะครับ นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ vvip วันที่ห้านะครับผมได้เลข เก้ากับเลขสาม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า สามสอง สามห้า สามเก้า สามตัวให้ไปที่สามเก้าสองนะครับ อันนี้เลขเก้านะครับพี่ สามเก้าสอง สามห้านะครับ นี่เลยเนาะ เก้าสอง เก้าสี่ สามห้านะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vvip นะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่นะครับตรงหน้าช่องทาง YouTube ได้นะครับกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์เนาะแล้วก็ลองเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็นะครับผมเนาะท่านใดที่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องแอดก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดตลอดเนาะแนวทางวันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ